สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่นะตอนนี้นะคะ พี่น้องเอ้ยมาหลังหันวันนี้เขามาหาแม่นก ตื่นเต้นแหงเพราะว่ามามาตั้งแต่น้อยๆแต่ว่าไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่แบบว่า ที่ได้จะมาพบปะพูดคุยมื่อนี้สิมาอย่างมารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตับไก่ทอง จ้า
ตากล้องวะตากล้องวะ
สายสายสายมาเมือง
มาแฝงอันมาสมัครตลกค่ะแม่
เออ
อันยี่สิบสี่รับยังรับอยู่บ่
รับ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 
ยี่สิบสี่เมษา
ค่ะ
ยี่สิบสี่เมษาจะจะจะเข้าไปบ้านพักแม่
เป็นยังคือต้องเป็นยี่สิบสี่เมษา
อันมันเคลียร์งานเคลียร์อย่างทางคณะ
อืม
แล้วก็กับยี่สิบสี่เมษากับเบิ่งในคิวงานมันมีงานพอดีอาจจะเข้าไป
อืม
งานพักค่ะ
เออมียี่สิบสี่บ้างมันเดียวหรอก
ลองดูในคิวงาน
เราอะคิวงาน
อ่ะถ้ามาก่อนหน้านี้ก็ได้ใช่ไหมครับแม่
เออมากกว่านั้นก็ต้องเข้าไปก่อนนั้นล่ะลูก
ก็จะอยู่คันว่าผู้ก็จะจนฮอดปีฤดูกาลไหมครับ
อืมไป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 สั่งงานสั่งงาน
ฝากฝากช่องหนูเลยแม่
ค่ะช่องยังก่อ
ตุ๊บตับไก่ทองค่ะแม่
ตุ๊บตับไก่ทองเออแม่แม่แอบดูอยู่นะ
อ่า แม่ก่อนแม่
แม่นค่ะ
ดีใจนะดีใจค่ะ
อืมไปเก่ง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 คนรุ่นใหม่เขาเก่งอยู่แล้วล่ะ
อ่าจะมาอยู่จริงๆแล้วแม่ว่าแล้วก็จะถือโอกาสมาฝึกงานด้วยแม่ฝึกงานที่นี่ว่ามาเรียนรู้กับไปอันอันสัมภาษณ์กับครูเมื่อเช้านี้ว่าเป็นอย่างคือเรียกเสียงอีสานคือว่าอยาก
อืม จ้ะ อืมอืมอืม
เบิ่งในการทำงานของแม่ในการบริหาร
อืม
อย่างสนะว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดอยู่จังใด
อืมอืม อืมมาเรียนรู้ได้เรียนรู้ได้
ค่ะ
ค่ะอนาคตบ่แน่นอนดอกต่อไปเจ้าเจ้านั่นล่ะสิเป็นผู้บริหารวงใหญ่
สาธุ
อืมจ้ะจ้ะ
สาธุ
ครับคนรุ่นใหม่เก่งอยู่แล้ว
สั่งคำไปน้ำเสียงลำลอง สั่งคำไปน้ำเสียงลำลอง เป็นทำน้องมากันหอดแฟนเก่าพ่อผู้สาวมาแซวนานแต่นั้นแห่งห่วงหาคิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มเป็นอยากหาคนแทนน้องก็ไม่ได้ ออกลำยำได้หัวใจซ้ำเพื่อนหอดสาวฟังลำผู้เคยซึ้ง